สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาแนะนำวิธีการติดตั้งปลั๊กปลดล็อกจอ Isuzu มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปดูกันเลย เริ่มแรกนะคะทำการถอดลิ้นชักฝั่งคนนั่งออกก่อนนะคะ เพื่อทำการลงไปติดตั้งปลั๊กปลดล็อกจอแบบไม่ต้องรื้อจอนะคะ แนะนำให้ทำท่าตามแบบช่างเลยนะคะ จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะ จากนั้นคลำหาตัวปลั๊กนะคะ ด้านหลังวิทยุจะอยู่ตัวที่สองนะคะ เป็นปลั๊กสีขาวติดกับปลั๊กสีเทาแบบในวิดีโอเลยนับจากฝั่งคนขับนะคะ ทำการใช้ปลายเล็บนะคะ ค่อยๆจิกตัวปลั๊กออกมานะคะ จากนั้นนำปลั๊กปลดล็อกจอนะคะ ฝั่งที่ไม่มีการหุ้มตัวกันกระแทกนะคะ เสียบเข้าไปในท้ายในท้ายของวิทยุตัวตรงบริเวณที่เราถอดปลั๊กออกมาตอนแรกนะคะ แล้วก็นำส่วนที่ถอดออกมาจากวิทยุเสียบเข้ากับปลั๊กปลดล็อกจอฝั่งที่มีโฟมโฟมกันกระแทกนะคะ
ใส่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ม้วนสายที่เหลืออยู่นะคะ เป็นพวกสายกาวสายสวิตช์ต่างๆนะคะ ยัดมาทางฝั่งคนขับนะคะ เพื่อมาต่อสวิตช์อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นก็ทำการปิดลิ้นชักให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้จะมีลูกปืนอยู่สองฝั่งนะคะ
มีลูกยางลูกยางสองฝั่งบางทีมันชอบหลุด
ค่อนข้างหลุดง่ายนะ ลูกค้าก็
แง่งให้ตรง
จับให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการใส่ลิ้นชักเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ จากนั้นนะคะก็มารื้อหน้ากากฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้ากากชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลย ไม่มีน็อตนะคะ ค่อยๆดึงออกมา จะเป็นกิฟทั้งหมดเลย จากนั้นก็ทำการดึงพวกปลั๊กต่างๆของเดิมออกก่อนนะคะ เพื่อที่ให้สะดวกต่อการทำงานนะคะ จากนั้นก็ทำการล้วงนะคะ สายที่เราได้ทำการยัดไว้เมื่อสักครู่นี้ออกมานะคะ ซึ่งของร้านเราเนี่ยจะทำการหุ้มอุปกรณ์ป้องกันสายให้เรียบร้อยเลยนะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะต่อสายกาวนะคะ เข้ากับบริเวณน็อตนะคะ โดยการถอดแหวน แหวนบริเวณน็อตออกก่อนนะคะ แล้วทำการใส่สายกาวเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลยแนะนำว่าให้เอาเทปกาวนะคะ พันที่บริเวณไขควงนะคะ เพื่อป้องกันน็อตหล่นเนาะ นั้นก็นำแหวน ตรงสายกาวนะคะ คล้องเข้าไปในน็อตแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวแหวน ของน็อตนะคะ ทับเข้าไปอีกหนึ่งที ก็ทำการไขให้แน่นสนิทเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเหลือสายสวิตช์นะคะอีกสองเส้น หากสายยาวไปลูกค้าก็สามารถทำการพันเข้ารวมกันแล้วก็หาสายรัดอุปกรณ์มารัดสายไม่ให้เกะกะได้นะคะ จะได้ความสวยงามมากขึ้นนะ จากนั้นนะคะก็นำสายสวิตช์ที่เหลือสองอันนะคะ มาเสียบเข้ากับตัวหลังสวิตช์นะคะ ซึ่งสวิตช์เนี่ยเราจะใส่บล็อกไหนก็ได้นะคะ ของตัวใส่แทนตัวเดิมของรถนะคะ จะตรงรุ่นทุกบล็อกเลยใส่ได้หมดเลย ถอดบล็อกเก่าออก แล้วก็ใส่ตัวสวิตช์เข้าไปแทนนะคะ ส่วนสายของสวิตช์นะคะ ใส่เข้ากับตัวสีเงินทั้งสองอันนะคะ ส่วนตัวสีทองไม่ต้องยุ่งกับมันเนาะ อ่า มาเสียบเรียบร้อยก็ใส่ตัวสวิตช์เข้าไปแบบนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นลูกค้าก็อย่าลืมนะคะ เสียบปลั๊กสวิตช์ต่างๆนะคะ เข้าที่ให้ครบถ้วนเนาะ ปลั๊กแต่ละตัวหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็ดูตามบล็อกที่ตรงกันได้เลยง่ายๆ จากนั้นก็ทำการประกอบหน้ากากเข้าเหมือนเดิมนะคะค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากลองทำเองอยู่ไกลนะคะ ก็สามารถซื้อปลั๊กปลดล็อกจอกับเราไปได้นะ แอดมินทำคลิปวิดีโอโดยละเอียดมาให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาใช้บริการหน้าร้านแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆเลย ไว้แอดมินจะมาอัปเดตวิธีการติดตั้งสินค้าต่างๆให้ได้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ